ไส้กรอกอีสานลูกเล็กแบบนี้ทุกคนกินแบบมีน้ำจิ้มหรือว่าไม่มีน้ำจิ้มครับทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแต่ว่ากี้ไปหาเจ้าที่มีน้ำจิ้มมาให้ทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วกินไปแล้วคนบอกว่าหนูต้องกินกับน้ำจิ้มเท่านั้นแต่กี้ยังไม่เคยกินครับก็เลยได้มาจากเพจพี่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับพอดีกี้ก็จะไปอุดหนุนพี่เขาแหละแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้กินเลยเขามีโปรโมชั่น2แพ็คแถม1 1ก็คือแถมไม่เนี่ยครับผม2แถมผักดองเกือบลืมเลยเนี่ย <laughs> ถ้าไม่พูดโปรโมชั่นให้นี่ลืมเลยนะเนี่ยมีผักดองมาให้กินด้วยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวขอชิมตัวไส้กรอกเขาก่อนจะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะฮะ หอมพริกไทย เป็นแบบอีสานแท้ๆเลยครับแบบเนี้ย วุ้นเส้น เป็นหลัก แล้วก็มีข้าวหมูแหละ อ่ะจิ้มน้ำจิ้ม รู้ละ แล้วน้ำจิ้มที่คนกินคล้ายๆแบบนี้ไหม เป็นลักษณะแบบนี้ไหมครับ มันจะ feel เหมือนกินลูกชิ้นทอด น้ำจิ้มแบบเนี้ย แต่ราคาของเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เขาจะแบบเป็นราคาที่แบบไม่ได้สูงนะทุกคนก็คือเขาจะเป็นแบบไส้กรอกบ้านๆที่แบบเป็นแบบอีสานแบบอร่อยอ่ะ กินกับผักดองอร่อย ส้มผักอร่อยครับพี่หนุ่ยพี่เบียร์ แบบนี้ครับทุกคน วุ้นเส้น เปรี้ยวนิดหน่อย ตามระยะทางของการจัดส่งเนาะทุกคนเนาะ เพิ่งได้กินไส้กรอกจิ้มน้ำจิ้ม ลูกชิ้น มันคือลูกชิ้นชนิดหนึ่ง <laughs> ส่วนตัวก็รู้สึกว่า จิ้มได้ แต่พอจิ้มปุ๊บมันเหมือนลูกชิ้นอะมันไม่เหมือนไส้กรอกอะ <laughs> แต่เขาก็มีพวก อย่างนี้นะเป็นไส้กรอกลูกใหญ่ อันนี้แพ็คละ200แต่ไอ้ลูกเล็กอะกี้ไม่รู้จริงๆว่าราคาเท่าไหร่ครับ หมูเนื้อ ถ้าเกิดกินลูกชิ้นแบบนี้ กี้ต้องกินกับข้าว <laughs> โอ้ยพวกเนื้อไส้กรอก ไส้กรอกเนื้อ จะติดเปรี้ยวหน่อยนึง แต่ไส้กรอกเนื้อมันต้องมีประมาณนี้อยู่แล้วทุกคน ไส้กรอกหมู หมูแบบแน่น แต่กี้ชอบแบบติดมันหมูหน่อยๆ บอกพี่เบียร์อยู่ พี่เบียร์ทำแบบติดมันหน่อยสิอันนี้ เนื้อมันเยอะไป Like this. ไส้กรอกอีสาน จิ้มน้ำจิ้มหรือไม่จิ้มครับ บ้านใครจิ้มบ้านใครไม่จิ้มคอมเมนต์บอกกัน แล้วจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ถูกต้องไหม กี้เรื่อง feeling ของลูกชิ้นจริงๆอะถ้าเกิดจิ้มน้ำจิ้มอะ เราพูดกันตรงๆรีวิวกันตรงๆนะทุกคน ของพี่หนุ่ยพี่เบียร์เนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์แบบไส้กรอกแบบอีสานแบบ ขนาดแท้ ตัววัตถุดิบเนี่ย ดีแบบอย่างเงี้ยคือแบบ เนื้อล้วนๆ แต่มันก็ยังจะมีความเป็นแบบติดแบบสไตล์อีสาน ที่แบบว่าเฮ้ยราคาแบบย่อมเยาแบบขายกิโลละ200อ่ะถือว่าถูกมากเพราะในตลาดก็กิโลละ180อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนที่เวลากี้ไปจ่ายตลาดสดอ่ะ แล้วยังผสมมันผสมข้าวหน่อยนึงนะ แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากกินแบบพรีเมียมก็กิโลละเกือบ400อ่ะ อันนั้นจะมีอยู่2แบรนด์ที่กี้แนะนำคือพาข้าวเหนียว แล้วก็เสิร์ฟสาร ที่กี้เคยรีวิวนะ อันนั้นจะอร่อยแบบพรีเมียมโคตรดีครับ มันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลย รีวิวกันจริงใจนี่แหละแต่ถ้าเกิดใครอยากได้กินแบบ สไตล์อีสาน ราคาย่อมเยา ถือว่าถูกมาก ก็เพจพี่หนุ่ยพี่เบียร์ได้เลย แต่กี้ชอบพวก เนื้อเขานะ ติดเปรี้ยวแต่เป็นเปรี้ยวที่อร่อย หอมกระเทียม เหมือนมีมันด้วย กี้ก็ไปสรรหามาให้ทุกคน ว่า ไส้กรอกอีสาน แบบจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย เจ้านี้แหละมีขาย ผักดองแบบแซ่บ ปกติผักดอง สีแบบเนี้ย ที่จะไม่กินเลยบางคนทำไม่เป็นอะเหม็นเขียว เคยซื้อจากตลาดสดมากินโอ้ยกินไม่ได้เลยทุกคนเหม็นเขียวแบบ เขาเรียกว่าไม่ถึงเกลือเหรอ แต่แนะนำนะครับใครที่ ซื้อแบบลูกเล็กไป ควรจะย่างไฟ พี่เบียร์แนะนำมาแล้วเพราะว่าเขาเป็นวุ้นเส้น ถ้าเข้าหม้ออบลมร้อนมัน จะแข็งง่าย แต่เนื้ออร่อยไส้กรอกเนื้ออร่อย เดี๋ยวไปนั่งกินเรื่อยๆต่อนะครับทุกคน ตามสไตล์ชอบไลฟ์สดกินยาวๆเพราะกี้เป็นคนทานช้าครับ ยังไงใครอยากได้ไส้กรอกก็เพจ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับทุกคน แนะนำสไตล์อีสานราคาย่อมเยานะครับ เขาจัดส่งทั่วประเทศ ก็ส่งทั่วไปเพราะเขาทำสดใหม่แล้วเขาก็ส่งมันก็จะแบบมีเปรี้ยวตามระยะทางบ้างนิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าค่าส่งก็จะไม่ได้แพงมากนะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวกี้ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันครับตัวเพจของพี่เขานะครับยังไงวันนี้ลาเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย